เสียงอะไรเคาะประตูหน้าบ้าน ฮะ อ้าวมันทำไม คือ มันมี ไม่ใช่เขาว่ามันมีกิจกรรม การ แข่งทำอาหารที่กลางหมู่บ้าน ใครชนะได้ก็ได้ที่อยากขอได้ เดี๋ยวขอเตรียมตัวแป๊บนึงนะ ถ้าเราไปก็น่าสนใจอยู่นะ ไปไหนก็ได้ โอเคฉันจะไป ถ้าหน่อย ฉันไม่ไปนะคือเขาไม่ให้เข้าดูถ้าให้นายไปแข่งขัน ให้เขาแข่งขันเหรอ ใช่ ให้ลงชื่อนายไปแล้วอะไรนะ ก็นายเคยไปทำงานต่างประเทศเอ้ยทำงาน ต่างประเทศไม่ใช่เหรอนายเดือไม่ มันคือ น้ำแข็งมันเอ้ย มันคือ น้ำแข็ง น้ำแข็งอ่ะ เออ ฉันจะคอยดู ตามการถ่ายทอดสดแล้วกันนะโอเค ไม่เยอะเด้อ นั่นสินะ ผู้เข้าแข่งขันเรามากันครบแล้วนะครับ พา มีดอยู่ในกล่องไม่ฉันพามีดมาเองพามีดมาเองด้วยเหรอครับไหนขอดูหน่อย อาหารของอยู่ในกล่องพร้อมแล้วนะครับ คือปุ๊บปุ๊บปุ๊บ คือปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หมักดินไว้ก่อน แล้วก็เอามาล้าง ฮะบ้านมันทำหลักมันวะ เอามาแบ่งเนื้อชิ้นแยก ครับ เอาตัดอย่างราบรื่นเลยครับตอนนี้ ฮึบ ต่อไป เอาหมักด้วยพริกไทยดำ แล้วก็เกลือนิดหน่อย ก็เอามาเผา เสร็จแล้วครับ ทำของเสร็จแล้วต้องมันปล่อยยังวะ เออให้เปิดจ้ะให้ไปเลย ฮ่าฮ่า นี่เราไป ต้องไปเสิร์ฟไว้ไหนได้ไหม ฮึบฮึบฮึบ นี่เป็นของอีกคนหนึ่งครับ อีกคนหนึ่งเหรอลองฉันชิมหน่อยสิ ฮึบ อึบ รสชาติมีความ มันเข้มข้นดี ทอดกรอบกำลังพอดี แต่มันก็รสชาติไก่ทอดพอดีเลยในขนมของคุณหน่อยสิ ไม่ค่อยจะมันทำอร่อย อึบ อึบ อุ้ยอันนี้มีความนุ่ม จุยซี่ เค็มเค็ม เค็มเผ็ดเผ็ดนิดนิด มีความนุ่มฉ่ำกำลังดีเลย คุณบอลชนะ คุณอยากได้อ่ะ ฉันขอ เงินหน่อยนะโอเคเอาไปเลยเลยโอ้โห นี่มันจะหมดแล้ว ครับ มาขายกันแน่ ฮัลโหลฮัลโหลอยู่ไหมฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินฉันไหมเนี่ย เขาเพิ่งมา แข่งเป็นไงบ้างนี่นะไม่ดูเหรอฉันกลับมาก่อนการแข่งขันจบอ่ะ ฉัน นายชนะไหม โอ้ แบ่งให้ฉันสักหน่อยก็ได้นะ ฮึบฮึบ ฮึบ ขอบมากเลยนะ อึบอึบอืม อืม ฮึบ ฮึบ เปิดเกมทิ้งด้วยเนี่ย อะไรมันอะ อะไรอีก เดี๋ยววันเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไป บ้านใช่ไหม โอเคก็ได้ไปก็ได้ รีบกลับเลยนะ โอเค เดี๋ยวมันลืมตังค์ให้ เอามาแล้วกันนะ ฮึบ ฮึบ ฮึบ